One hour of the present and future. Tune in to Hardwell On Air.
สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมประสงค์น้อยจันทร์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอชนแดนมอบหมายให้คณะครูกศน.อำเภอชนแดนนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการอาสายุวกาชาด ณ กศน.อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมประสงค์น้อยจันทร์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอชนแดนพร้อมด้วยครูบุคลากรกศน.อำเภอชนแดนนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมประสงค์น้อยจันทร์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอชนแดนพร้อมด้วยคณะครูบุคลากรกศน.อำเภอชนแดนรับการนิเทศการจัดสอบระหว่างภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยท่านดอกเตอร์ชนกพรจุฑาสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดเพชรบูรณ์และงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งมีกศน.ตำบลจำนวน เก้า ตำบลเป็นสนามสอบณพื้นที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอชนแดนดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สนามสอบโรงเรียนชนแดนวิทยาคม อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมประสงค์น้อยจันทร์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอชนแดน พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรกศน.อำเภอชนแดนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมที่ สิบสาม โครงการส่งเสริมคุณธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดพระพุทธบาทชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมประสงค์น้อยจันทร์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอชนแดนมอบหมายให้ครูกศน.ตำบลทั้งเก้าแห่ง ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาสังคมและชุมชนเพื่อการสร้างความมั่นคงทางอาหารประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ประชาชนเห็นความสำคัญในการสร้างแหล่งอาหารในชุมชน รู้วิธีการเพาะพืชชนิดต่างๆ เพื่อสร้างแหล่งอาหารในชุมชนด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน นายสมประสงค์น้อยจันทร์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอชนแดนมอบหมายให้ครูกศน.ตำบลทั้งเก้าแห่งจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ กศน.อำเภอชนแดนจัดอบรมโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอชนแดนโดยมีนายสมประสงค์น้อยจันทร์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอชนแดนให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอชนแดนจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาและประชาชน กิจกรรมรักการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ให้กับอาสายุวกาชาดของกศน.อำเภอชนแดนเรียนรู้ประวัติกาชาดสากลผ่าน คิว อาร์ Code และคาวุธณห้องสมุดประชาชนอำเภอชนแดน กิจกรรมพัฒนาบุคลากร วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมประสงค์น้อยจันทร์ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอชนแดนพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอชนแดนเดินทางไปศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานณกศน.อำเภอยางตลาดและห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์สรุปผลการใช้จ่ายงบประมาณประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้จ่ายงบประมาณดังนี้